สนับสนุนโดยเราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
ชาวบ้านที่ยืนอยู่ด้านหลังผมนี้มาจากอำเภอนากลางและอำเภอนาวังนะครับ ชาวบ้านกลุ่มนี้คือกลุ่มเกษตรกรที่ต้องการพื้นที่ทำกินครับ พื้นที่ของพวกเขานั้นบางส่วนอยู่ในเขตของปฏิรูปที่ดิน ซึ่งอยู่ในแนวเขตมีการรังวัดเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านมาแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แต่ยังไม่ได้ใบเอกสารสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ซึ่งชาวบ้านนั้นต้องการเอกสารนี้เพื่อยืนยันสิทธิที่ทำกิน ในขณะเดียวกันชาวบ้านก็ถูกข่มขู่จากเจ้าหน้าที่ของอุทยานว่าพื้นที่ตรงจุดนี้อยู่ในแนวเขตของอุทยาน แต่หลังจากที่มีการแก้ปัญหาในระดับอำเภอนะครับ ในอำเภอนากลางนั้นต้องการให้พื้นที่สองแห่งนี้ที่เป็นเจ้าของก็คือสปก.และอุทยานไปคุยกันครับว่าแนวเขตจุดไหนที่เป็นแนวเขตที่ชัดเจน สืบสวนความจริงนะครับ ผมลงพื้นที่ไปกับชาวบ้านไปดูพื้นที่ด้านในสุดนั้น เราได้เห็นร่องรอยการทำกินของชาวบ้านที่อยู่มาก่อนตามลำห้วย เราได้เห็นต้นมะม่วง เราได้เห็นต้นขนุน เห็นต้นมะขามขนาด สองสามคนโอบมาแล้ว นั่นเป็นการยืนยันครับว่าชาวบ้านอยู่ที่นี่มาก่อน และต้องการให้ภาครัฐนั้นเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินครับ ทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการ ซึ่งอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านสนามชัยและหมู่บ้านพรชัย ตำบลกุดแห่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู จำนวน สิบสี่ ครอบครัว กำลังเดือดร้อน เสียหาย โดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อันเนื่องจากการกระทำหรืองดเว้นการกระทำของหน่วยงานปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในการสำรวจพื้นที่ การแนวเขตพื้นที่ เพื่อจัดตั้งเขตอุทยานแห่งชาติ ภูหินจอมธาตุ ภูพระบาท ซึ่งอยู่ในชั้นเตรียมการ โดยเจ้าหน้าที่ได้แจ้งความดำเนินคดีทหารผ่านศึก สาธิตพานุวงศ์ ตามกฎหมายป่าไม้ โดยอ้างว่าบุกรุกใหม่หลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ประมาณปีห้าห้าห้าหกเนี่ยนะครับ ก็เริ่มเห็นว่า ชาวบ้านจุดไหน ที่มีหัวรุนแรงเขาก็จะเริ่มเอาจุดนั้นเป็นตัวตั้งนะครับ ก็เริ่มเกิดปัญหาที่ทำกินนะครับสำหรับ อย่าง พวกกับผมนะครับ พอเริ่มความเจริญเข้ามานะครับลำดับแรกก็มีไฟฟ้ามีถนนลาดยางเข้ามา ก็ มีเจ้าหน้าที่อุทยานตอนแรกก็ยังไม่มีปัญหา พอมีความเจริญเข้ามาก็ เริ่มสำรวจนะครับใครมีเอกสารสิทธิ์ในที่ทำกิน แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยคอยมาตั้งด่านคอยมาตรวจตากดขี่ข่มเหงตามเถียงไร่เถียงนา สำหรับตัวกับผมที่เป็นผู้ต้องหาแล้ววันนี้นะครับคดีก็อยู่ที่ชั้นอัยการ ก็มั่นใจเต็มร้อยว่าไม่ได้บุกรุกเพราะว่าโดยจิตสำนึกแล้วก็อยู่มาตั้งแต่เกิดนะครับ แล้วก็แบ่งโซนปลูกป่าโซนทำกินได้ก็รู้กัน ไม่ไม่ได้เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ก็เชื่อว่า จะไม่ผิดกฎหมาย ถึงทำก็ทำกินกันมา
นี่คือบาดแผลสงครามตามร่างกายซึ่งบ่งบอกว่าพิทักษ์ภานุวงศ์ได้เสียสละหลั่งเลือดเพื่อปกป้องแผ่นดินนี้ พิทักษ์ภานุวงศ์เป็นทหารผ่านศึกอีกคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการข่มขู่ของเจ้าหน้าที่ พิทักษ์บอกเล่าวันที่ถูกกระทำอันเป็นการข่มเหงจิตใจกับสืบสวนความจริงว่า วันหนึ่งเขาถูกเจ้าหน้าที่อุทยานข่มขู่โดยมีเจ้าหน้าที่ถืออาวุธปืนอยู่ในมือเพื่อให้พิทักษ์ออกจากพื้นที่ทำกินซึ่งเป็นที่ดินสปก.ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว
ก็คือเส้นปฏิรูปที่รังวัดสปก.ไปแล้ว มันเคลื่อน มันทำไมมาเคลื่อนช่วง สามสี่ ปีนี้แต่ก่อนทำไมมันไม่เคลื่อน เพราะพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ เขาสำรวจเหมืองแร่ไว้แล้ว รอบตีนเขา ผมนับดูไม่ต่ำกว่าแปดสิบครอบครัวที่สปก.โดนเส้นยึดเข้าไป ผมไม่คิดว่าจะยื้อปัญหาได้ยาวนานเพราะว่าเขาก็อ้างว่าสปก.อยู่ในพื้นที่สีแดงสุดท้ายก็ต้องถ้าส่งหนี้แล้วก็ต้องทำสัญญาใหม่ก็ต้องค้ำใหม่นั่นคือกระบวนการเป็นความลำบากพี่น้องประชาชนของเราจะต้องเจอ ถามว่าพี่น้องของเราเจอแล้วไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือ ผมดูที่บ้านผมไม่มีนะครับ ไม่เห็นใครมาช่วยดูแลแก้ปัญหา
อุทยานแห่งชาติภูหินจอมธาตุภูพระบาทซึ่งอยู่ในชั้นเตรียมการ มีอำนาจที่จะจับกุมดำเนินคดีกับชาวบ้านได้หรือไม่ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมชีวภาพชีวธรรมบอกกับสืบสวนความจริงว่า เจ้าหน้าที่น่าจะไม่มีอำนาจแจ้งข้อกล่าวหาหรือจับกุมชาวบ้านได้ ส่วนประเด็นในการแจ้งข้อกล่าวหาสาธิตภานุวงศ์ทหารผ่านศึกในข้อหาตัดไม้ สาธิตก็สามารถยกเหตุขาดเจตนามาต่อสู้คดีได้เช่นกัน
รวมกันโดยซึ่งเข้าใจว่าสามารถทำได้ ใช่ไหม แต่ต้องอย่างนี้นะเพื่อให้ศาลนั้นเห็นว่าเราไม่มีเจตนา มันต้องให้ขาดเจตนา สองไอ้ต้นไม้ที่ตัดเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปทำประโยชน์เพื่อตนเองไม่ได้อะไรเพราะวัตถุประสงค์ที่ตัดออกเพราะต้นไม้เนี่ยมันจะไปติดสายไฟ และมันไม่ได้ทำคนเดียว มีเจตนาไปในทางผิดกฎหมายมันร่วมกันทำเพื่อ เพื่อความเร่งด่วนในการพัฒนา
จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่อุทยานได้กล่าวหาว่าตรวจพบการบุกรุกพื้นที่และตัดไม้ทำลายป่าในลักษณะพื้นที่ใหม่จำนวนหนึ่งแปลง สาธิตพานุวงศ์ยืนยันว่าในวันดังกล่าวเป็นการรวมพลังอันยิ่งใหญ่และความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านชาวเกษตรกรที่ต้องการไฟฟ้าใช้ในพื้นที่การเกษตร จึงได้ลงแขกตัดต้นไม้ริมทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับการไฟฟ้าเดินสายไฟฟ้าแรงสูงจากบ้านสนามชัยถึงห้วยอีงามระยะทางมากกว่า หก กิโลเมตร
แต่ตำบลกุดแห่ของพวกกับผม ต้านได้เฉพาะเหมืองเหมืองทอง แต่ที่ดินวันนี้ โดนเจ้าหน้าที่อุทยานลุกหนัก ถือว่าใครอยากลองดีก็ต้องโดนจับ หนึ่งในนั้นก็คือตัวกับผมและพี่น้องของกับผมคือท่านคำสิงห์กำแหงพลนะครับ เรื่องก็ยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน ก็เลย นึกหาทางออกจะทำยังไงไอ้เรื่องแบบนี้มันก็ไม่มีใครอยากจะโดนก็อยากทำกินโดยสงบสุข ก็ได้ทีมอาจารย์วันเพ็ญอาจารย์คารมนี่แหละช่วยแนะนำก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งดี ร่วมแรงร่วมใจ ไปตามวิถีมนุษย์ที่ช่วยเหลือกันอาจจะมีทางออกได้ เราไม่ใช่ว่าจะเอาอาวุธเข้าประหัตประหารกันเราใช้ทางออกที่เป็นสันติธรรม เราก็ต้องจะอยู่ไปอย่างยาวนานลูกหลานจึงจะมั่นคงแล้วก็มีที่ทำกินต่อไป ถ้าคืนเราไม่สู้นะครับเราปล่อยปัญหานั้นไป คิดว่าตัวเองไม่เดือดร้อนก็เฉยๆสุดท้ายมันก็จะลามมาถึงตัวเราแทบทุกครอบครัวสำหรับตำบลพวกผมพวกผมคิดอย่างนั้นนะครับ
ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
จากเหตุการณ์จับกุมแจ้งข้อกล่าวหากับสาธิตพานุวงศ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันอัยการจังหวัดหนองบัวลำพูยังไม่มีความเห็นสั่งฟ้องสาธิตแต่อย่างใด สำหรับที่ดินแปลงนี้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นภารัตน์ลูกสาวพ่อสาธิตซึ่งทำงานอยู่ที่กรุงเทพเธอกลับมาพักรักษาตัวจากการติดโควิด สิบเก้า มาอยู่ที่กระต๊อบหลังนี้ซึ่งอยู่ในที่สปก.ซึ่งมีพ่อสาธิตเป็นเจ้าของ วันดังกล่าวเจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามาข่มขู่พร้อมยืนยันว่าที่แปลงนี้มีการตรวจยึดและจับกุมไว้แล้วห้ามผู้ใดบุกรุก ซึ่งในวันดังกล่าวเจ้าหน้าที่มาหลายคนบางคนถืออาวุธปืนมาด้วย
ตอนนั้นหนูก็ เจอวิกฤตโควิดค่ะติดโควิด ก็เลยมาพักที่ในไร่ในสวน แล้วก็มาเจอก็ไม่เคยรู้จักกันนะคะก็ลงมาแล้วก็มาตะโกนแล้วก็เรียกให้ลงไปข้างล่างก็เจ้าหน้าที่ก็กรูลงมาจอดรถสองคันค่ะแล้วก็เดินกรูลงมาใส่ชุดลายพรางรองเท้าคอมแบท เดินลงมากันประมาณเกือบสิบคนได้ค่ะบางคนก็มีมีดบางคนก็มีปืนด้วยค่ะแล้วก็เดินเดินตรงเข้ามาหนูก็พักอยู่ข้างบน มันร้อนเหนื่อยจากการ ทำสวน แล้วก็ท่านหัวหน้าอุทยานก็เดินลงมา มายืนตรงนี้แล้วก็บอกว่าตะโกนบอกให้ลงลงมา ลงมาข้างล่างค่ะลงไปคุยก็มี ถามทำไมต้องมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เป็นใครทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ค่ะหนูก็บอกว่าหนูก็เป็นลูกสาวพ่อสาธิตพ่อก็ไม่อยู่ตอนนี้อะไรยังไงเขาก็มีบอกว่าห้ามมาอยู่ห้ามมาทำเคย เคยยึดเคยจับหนูก็ถามว่าจับข้อหาอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีถามเขาก็บอกว่าถ้าเราไม่ใช่เจ้าของก็ไม่ต้องพูดไปหาคนเป็นเจ้าของมาพูดค่ะพ่อก็ไม่อยู่ค่ะเครื่องตัดหญ้าเสียพ่อเอาเครื่องตัดหญ้าเข้าไปซ่อมในหมู่บ้านแล้วหนูก็อยู่คนเดียวตอนนั้นน่ะตกใจค่ะทำอะไรไม่ถูกค่ะ ก็ตกใจมาก มากันเป็นสิบค่ะ
เพื่อความชัดเจนณจุดนี้เป็นที่ดินสปก.หรือไม่ สาธิตพานุวงศ์ได้ร้องขอหน่วยงานสปก.ให้มารังวัดแนวเขต และปักหมุดให้ได้ที่ดินทำกินในเขตสปก.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขตอดหกก็ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่ในแนวเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมของจังหวัดหนองบัวลำพู สาธิตได้นำชี้ให้เห็นว่าพื้นที่ของตนเองอยู่ในเขตสปก.และนี่คือหมุดที่ดินสปก.
ก็ หลักหมุดนี้มีการให้สำรวจและเข้ามาดำเนินการหมุดที่เป็นสปก.แล้วก็มีการรังวัดเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อย
หกสิบห้า
หกสิบห้าเดือนกรกฎาคม
ครับผม ครับผม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ตรงนี้คือหลักหมุดเขตแดนนะครับระหว่างแปลงต่อแปลงเมื่อปีกายนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับประมาณยี่สิบกรกฎาคม สองห้าหกห้านะครับ ปีที่ผ่านมาพอมาถึงตอนนี้ก็แปดเดือนนะครับเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้ว ช่วงจะถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันมี ที่เขาบอกว่าเขาตั้งเป็นที่ปรึกษาของเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยไปร้องคัดค้านที่สปก.บอกว่าไม่เห็นด้วยสภาพ ไม่น่าจะทำการเกษตรว่างั้นครับ
อืม พอมีการคัดค้านแล้วเป็นยังไงครับ
พอมีการคัดค้านแล้วสปก.ก็เลย ยังไม่ได้ ดำเนินการต่อไปผมก็ได้เข้าไปติดต่อสอบถามที่แผนกนิติกรของสปก.เขาก็บอกว่ากำลังพิจารณาอยู่ผมก็บอกว่าพิจารณาแล้วชาวบ้านเดือดร้อนถูกเจ้าหน้าที่มารังควาน คอยลาดตระเวนคอยข่มขู่ไม่ให้ ทำไร่ทำสวนจะทำยังไง พวกผมบอกว่าที่ของสปก.ได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ นี่คือคำตอบของนิติกรของสปก.หนองบัวลำพูคือที่ตรงนี้เป็นที่ของสปก.ชาวบ้านทำกินได้ เพียงแต่อย่าไปตัดต้นไม้ใหญ่ให้มันเอิกเกริกเกินไปขอแนะนำอย่างนี้ครับผม
ตามที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์สิบอุดรธานี มีคำสั่งที่ สองหนึ่งสี่ทับสองห้าห้าสี่ ลงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องให้ข้าราชการออกสำรวจพื้นที่เพื่อกำหนดเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเพื่อเสนอกรมอุทยานตามระเบียบต่อไปนั้น ข้อสังเกตไม่ปรากฏหน่วยงานอื่นเช่นกรมป่าไม้หรือสปก.ร่วมดำเนินการ ไม่มีการปิดประกาศรายงานแจ้งผลการสำรวจตามสถานที่สาธารณะที่ว่าการอำเภอที่ว่าการกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นเพื่อที่จะรู้ผลกระทบต่างๆที่จะตามมา
พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกเพิ่มเติมหลังปีห้าเจ็ดหรือไม่อันนี้ประเด็นหนึ่งสองถ้าราษฎรอยู่ทำกินอยู่แล้วเนี่ยมีมีภาพถ่ายดาวเทียมอยู่แล้วเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวยังไงแล้วแต่นะครับท่านได้สิทธิ์ทำกินตรงนั้นแน่นอนแต่ทำกินต่อเนื่องนะครับไม่มีการซื้อขายเปลี่ยนมือแล้วก็อยู่กันมา จนชั่วลูกชั่วหลานที่มาถึงถึงปัจจุบันนี้มีการสำรวจเพราะฉะนั้นเรื่องความขัดแย้งเรื่องเกี่ยวกับแนวเขตเส้นเขตไม่ว่าจะเป็นสปกกับป่าสงวนซึ่งเป็นอยู่ในเขตอุทยานเตรียมการ เรากำลังจะดูว่า พื้นที่ใครซ้อนทับอย่างไรแต่ว่าเน้นหนักนิดหนึ่งว่าสปกเนี่ย ถึงเขาขีดคุมทั้งอำเภอก็จริงแต่เขาจะมีแผนงานแผนเงินเนี่ยใช้ในเฉพาะพื้นที่เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งสองเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปกำหนดเขตนั้นได้เพราะเป็นพื้นที่เป็นต้นน้ำอย่างเงี้ยเขาต้องคืนนะครับเขาเรียกว่าเป็นที่ อาร์ เอฟ ส่วนที่สามก็คือสปกเนี่ยจะต้องมีการแจ้ง ดำเนินการในขอบเขตก่อนมีการปักหลักฝังหลักนะครับในการฝังหลักเนี่ยแต่ฝังหลักอยู่ในในระเบียบที่ ที่เคยเคยขีดไว้หรือไม่หรือว่ามาฝังทีหลังหรือว่ามาฝังก่อนอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีฝังก่อนแล้วเป็นแนวเขตของสปกเนี่ยผมว่าราษฎรสามารถที่จะสู้คดีนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะ นำเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนและอัยการนะครับท่านดูแล้วผมว่าถ้าอันนี้หมายถึงว่าหลักฐานของสปกถูกต้องผมว่าเชื่อผมเชื่อได้เลยว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องหรือพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องแต่ถ้าสปกมาอาจจะมาปักทีหลัง หรือว่าไม่ไม่ไม่ใช่พื้นที่จริงๆอันนี้ก็ก็ต้องก็ต้องดูอีกระดับหนึ่งว่า ประชาชนราษฎรมีการเจตนาหรือไม่ถ้าเดิมพื้นที่เดิมทำกินอยู่ก่อนปีห้าเจ็ดเนี่ยไม่ต้องกังวลครับได้ทำกินแน่นอนครับครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณหลายๆนะคะ